อ่าสร้าง เจ้าหญิง สร้างเจ้าหญิงนะครับ เป็นการ์ตูน สาม ดี เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ใส่มงกุฎด้วย ใส่มงกุฎ ผมสีทอง ตาสีฟ้า ใส่ ชุด สีขาว อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราลองว่าเขาจะสร้างมาเป็นยังไงนะผมสวยงาม ว้าวแค่ไหนอ่ะมาดูกันนะผมอ่ะลุ้นลุ้นนะครับผมลุ้นลุ้นลุ้นกันว่าเจ้าหญิงของเราจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะผม เออแล้วเราก็จะ โอเคนะครับผมสวัสดีพี่ทุกคนเลยก็มาเจอกับแอดมินต้นไม้อีกแล้วนะผมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผมใน อี พี ที่แปดนะครับผม ใน อี พี นี้ตอนแรกแอดมินต้นไม้วางแผนไว้ว่าจะใช้ Midjourney นะครับผมแต่ว่าลองไปใช้ Midjourney แล้วนะผม มันเสียเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของแอดมินต้นไม้คือต้องทำฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัด Midjourney ออกไปนะผมสำหรับใครที่อยากทดลองใช้เนี่ยก็ลองไปหาวิธีดูนะผมแต่ว่าเราจะเอาเรื่องของ Meta ai นะครับผมที่กำลังฮอตตอนนี้นะผมเข้ามาแทนอ่ะน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าสามารถทดแทนได้นะครับผมในตอนนี้แล้วก็เป็นกระแสกันมากเลยใน อี พี ที่แปด ก็เปลี่ยนเป็นใหม่นะผมก็ใช้ Meta ai นะผมในการสร้างรูปแล้วก็มันว้าวตรงที่ภาพนิ่งสามารถเปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหวได้เออนะครับผมอันนี้ก็ลองสร้างนะผมคร่าวๆลองใช้พร้อมคร่าวๆอันนี้ก็สร้างแก้วกาแฟนะครับผมมีสีสันสวยงามออกมาอันนี้คือพร้อมของมัน แล้วมันก็สามารถที่จะ เจนจากภาพนิ่งนะผมเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะผมกดตรงนี้เนาะเราจะมาลองด้วยกันนะครับผมอันนี้ sample ไปก่อนอันนี้คือของที่มันมีอยู่แล้วนะครับผม อ่ะเรามาดูนะผมอ่ะมันก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะผมจริงๆเนี่ยไอตัว Meta ai เนี่ยมันมีอยู่ใน Messenger อยู่แล้วนะผมเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานน่าจะอาทิตย์ที่แล้วหรือสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละนะผมในเมืองไทยก็ใช้ในระบบ Android ก่อนนะผมแล้วก็ข้ามมาที่แพลตฟอร์มของ iOS นะผมซึ่งผมก็ได้ใน iOS เนี่ยก็ได้ทดลองใช้ประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาแล้วก็พอดีเข้าไปดูในเว็บนะผมมันก็จะมีเว็บเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เป็นกลางๆเนาะไม่ว่าจะใช้ Android หรือจะใช้ iPhone iPad ต่างๆนะผมสามารถที่เข้ามาในเว็บ Meta ai นะผม อ่าตรงนี้ meta ai นะผมเข้าไปเสร็จปุ๊บล็อกอินใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับผมล็อกอินเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำยังไงต่อนะครับผมมันก็เหมือนเดิมนะผมก็การ ใช้กับ เอ ไอ เนี่ยเราก็จะคิด prompt ขึ้นมานะครับผมคิด prompt ขึ้นมาการที่จะใส่ prompt เนี่ยเราต้องใส่ให้มันแบบว่าเออรายละเอียดที่แบบว่าชัดเจนแล้วก็กระชับนะครับผมไม่ต้องใส่ยาวยื่นเยอะมากมายนะผมแล้วก็สามารถที่จะใช้ เทคนิคของแอดมินต้นไม้คือใช้ไอแปลภาษาเนาะสามารถใช้ภาษาอังกฤษนะครับผมพิมพ์ภาษาไทยก่อนแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษนะผมเข้าไปมันก็จะได้แบบว่าพร้อมที่แบบดูแบบว่าเข้าใจกับไอตัว เอ ไอ มากขึ้นนะผมเดี๋ยวเราจะทดลองใช้นะครับผมทดลองใช้กันก่อนว่าเราจะสร้างง่ายๆนะผมมีต้นไม้จะสร้างพร้อมง่ายๆอันนี้เราใช้เป็นภาษาไทยกันก่อนนะผมอ๋ออ่า stop แป๊บนึง สร้าง รูป มังกร ในตำนาน อ่ารูปมังกรในตำนาน กำลังบิน อ่ะสีดีก่อนใส่ระบุสี สีทองกำลังบิน ข้ามภูเขา มีแม่น้ำมี ป่าไม้ อ่าไหล มีแม่น้ำไหลผ่านด้วยอ่ะไหลผ่าน อ่ามีป่าไม้ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับผมเราเราก็กดสร้างกันเลยนะครับผมซึ่งอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะผมในการที่จะสร้างไอตัวรูปของเราออกมานะผมรับรองว้าวกันแน่นอนนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะ มีแบบว่าพร้อมพิเศษนะผมเดี๋ยวให้เราลองใช้กันอ่านะผมเรามาเช็คก่อนนะครับผมเมื่อกี้ผมใช้คำว่า สร้างรูปมังกรในตำนานอันนี้คือรูปมังกรในตำนานสีทองอ่ะโอเคกำลังบินข้ามภูเขาอ่ะโอเคนี่บ้านข้ามภูเขามีแม่น้ำไหลผ่านอ่ะดีไม่เขียนแม่น้ำอเมซอน แล้วก็มีป่าไม้อ่ะโอเคถือว่าผ่านนะผมถือว่าผ่านใช้ได้เลยแล้วก็อัตราส่วนเขาใช้ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองสร้างเป็นภาพเคลื่อนไหวซิเผื่อเอาไปทำ อ่า footage ทำอะไรวิดีโอสั้นๆ อัพขึ้น Shorts อัพขึ้น อ่า TikTok อะไรประมาณนี้เล่าเป็นตำนานมังกรสีทองอะไรอย่างนี้โอ้ อ่ะก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะมันเหมือนมังกรมันลอยลอยจริงๆอ่ะเอออันภาพนี้ก็น่าจะแบบใช้ได้อยู่แต่ว่าอันนี้แบบว่าลอยไปลอยมาเหมือนใช้เฟดแบบ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าภาพเคลื่อนไหวแอดมินต้นไม้ก็ยังถ้าเต็มสิบเนี่ยอาจจะให้ประมาณ สี่ห้า คะแนนเพราะว่ามันไม่ค่อยแบบว่าสมจริงอะไรเท่าไหร่แต่ว่าการสร้างรูปของเขานี่โอเคเลยนะผม ส่วนการเซฟอ่ะเดี๋ยวเรามาเซฟทีหลังแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ prompt แบบว่าอ่ะเดี๋ยวเราทุกคนลองพิมพ์ตามแล้วแล้วก็ว่าคอนเทนต์ที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนของ อะไรภาพที่ออกมาเนี่ยเหมือนของแอดมินต้นไม้หรือเปล่านะครับผม อ่ะ prompt ที่เราจะใช้นะครับผม อ่าสร้าง เจ้าหญิงสร้างเจ้าหญิงนะครับ เป็นการ์ตูน สาม ดี เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ใส่มงกุฎด้วย ใส่มงกุฎ ผมสีทอง ตาสีฟ้า ใส่ชุดสีขาว อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราลองว่าเขาจะสร้างมาเป็นยังไงนะผม สวยงาม ว้าวแค่ไหน อ่ะ มาดูกันนะผม อ่ะ ลุ้น ลุ้นนะครับผม ลุ้น ลุ้น ลุ้นกันว่าเจ้าหญิงของเราจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะผม เออ แล้วเราก็จะมาสร้างภาพเคลื่อนไหวด้วย อ่า น่ารักมากเลย โอ้โห แบบว่า แค่แบบว่าพร้อมแค่นี้อะเพื่อนๆ สร้างเจ้าหญิงการ์ตูน สาม ดี ใส่มงกุฎผมสีทองตาสีฟ้าชุดสีขาว เราได้ขนาดนี้เลยอ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราลองภาพเคลื่อนไหวจะว้าวมากกว่านี้นะครับผม ภาพเคลื่อนไหว อ่ะ ดูซิ เดี๋ยวเราจะใช้พร้อมภาษาอังกฤษว่ามันจะว้าวมากกว่านี้อีกไหม อ่ะ เมื่อกี้ลืมเช็ค เมื่อกี้ลืมเช็คว่าของที่เราสั่งไปมันมาครบหรือเปล่านะครับผม อ่า โอ้ อันนี้เจ้าหญิงเหาะมาเลย อันนี้โอเคนะ โอเคนะ ผมว่าภาพเจ้าหญิงนี่โอเคนะ ภาพสุดท้ายนี่โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค เช็คพร้อมก่อน สร้างเจ้าหญิงการ์ตูน สาม ดี อ่ะ สาม ดี จริงๆด้วยนะผม มีมิติมาก ใส่มงกุฎ อ่ะ โอเค ถูกต้อง ผมสีทอง ใส่ชุดสีขาว ตาสีฟ้า อ่ะ โอเค โอ้โห ภาพองค์ประกอบแบบว่าเป๊ะมาก ภาพเนี้ยเป๊ะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองใช้พร้อมเป็นภาษาอังกฤษนะผม อันนี้จะบอกอีกรอบนึงเนาะ จริงๆก็ใช้เทคนิคนี้มาเยอะแล้ว แล้วก็ก็พร้อมภาษาไทยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่โปรแกรมแปลภาษากัน ปึ๊บ อ่า โปรแกรมแปลภาษา มาที่โปรแกรมแปลภาษาเสร็จปุ๊บใส่เป็นพร้อมภาษาไทยลงไป อ่า แล้วเขาก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ทำการ copy เอามาใส่ที่พร้อมตรงนี้ แล้วบอกให้นะผม ตัว meta ai เนี่ย ตอนนี้ใช้ฟรีนะผม จะสร้างเท่าไหร่ก็คือไม่ต้องกลัวเครดิตจะหมดเหมือน เอ ไอ อื่นๆที่สร้างรูปนะผม อันนี้ฟรีแบบโอ้ฟรีมากๆเลยนะผม เรามีแค่มือถือหนึ่งเครื่องนะครับผม Android หรือ iOS ก็เราก็สามารถสร้างได้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าหญิงเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเจ้าหญิงแบบว่าในรูปแบบแบบว่าโตขึ้นหน่อยเป็นสาวอีกนิดนึง อ่า นะผมก็องค์ประกอบก็โอเคนะ เออ เขาก็จะเป็นแบบสไตล์แบบว่านอกนิดนึงเนาะ อันนี้ก็แต่ผมชอบแบบว่าพร้อมที่มันเป็นภาษาไทยมากกว่านะ เออ มันดูแบบว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำเป็นภาพเคลื่อนไหวดูซิ อ่า ใช้ได้เลย อ่า อ่า นี่ชุดนี้แบบว่าเจ้าหญิงกำลังเดินแบบว่าเดินแคทวอล์กเข้ามานะครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็สวยดี อ่า แล้วเราก็วิธีการเซฟ อ่า สมมติว่าไอ้มีต้นไม้จะชอบรูปนี้ใช่ไหม วิธีการเซฟก็ง่ายมากเลย ก็ไปที่จุดสามจุด ดาวน์โหลด อ่า เดี๋ยวลองดูซิว่าเขาดาวน์โหลด อ๋อ อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว เขาจะดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี สี่ เลยนะผม ภาพชัดอะไรแค่ไหนยังไง เออ ก็โอเคนะผม เป็นภาพแนวตั้งเนี่ย ชัดเจนมากเลย ประมาณ สี่ วินาที อ่า ถ้าถามว่า ถ้าเราจะกลับไป รูป รูปแบบว่ารูปภาพนิ่งยังไงนะผมก็กดตรงนี้ อ่าภาพนี้ก็จะภาพนิ่งนะผมเดี๋ยวดูภาพนิ่งว่าเขาเซฟเป็นอะไร อ่าเป็นรูป JPEG นะครับผมเป็น JPEG ธรรมดานี่แหละ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเราก็สามารถเอานำไปใช้งานได้ นี่นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะผมเด็กๆคงจะชอบนะผมผู้ชายอาจจะสร้างเป็นเจ้าชาย ผู้หญิงอาจจะสร้างเป็นเจ้าหญิงก็ได้ประมาณนี้นะผมรับรองว่าลองไปใช้ดูเนาะลองใช้พร้อมเหมือนเอ็นมีต้นไม้ดูสร้างเจ้าหญิงดูนะผมสร้างเจ้าชายดูว่าเป็นยังไงนะผมว่าเหมือนกันไหมนะผม ส่วนอื่นนะผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอ็นมีต้นไม้ดูว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกสามารถที่จะแชร์ได้นะผมสามารถที่จะแชร์ได้สามารถที่จะสร้างใหม่ได้อ่ะเดี๋ยวเรากดตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นขยายนะผมเดี๋ยวลองขยายดู ขยายแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะขยายก็คือเป็นภาพเต็มจอขนาดใหญ่แบบนี้นะผมแล้วเราสามารถที่จะ สร้างใหม่ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็สามารถสร้างใหม่อ่ะเดี๋ยวลองกดตรงนี้สร้างใหม่ดูซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองใช้ทุกฟังก์ชันที่เขามีอยู่นะผมแต่ว่า Meta ai เนี่ยจะเป็น เป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะผมเขายังไม่ได้แบบว่าเออเป็นแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยอีกหน่อยเขาน่าจะทำเป็นเชิงธุรกิจน่าจะมีการขายให้มันว้าวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันตอนโตเนาะเจ้าหญิงตอนโตอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ผ่าน Messenger ได้นะผมมีประวัติที่สามารถที่แบบว่าเราสร้างแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ลบได้นะครับผมปกติเลยถ้าเวลาเราจะสร้างใหม่เราก็กดสร้างใหม่แค่นั้นเองนะครับผมส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับผมน่าจะประมาณนี้ก่อนนะผมส่วน Meta ai แล้วก็ สำหรับใครที่ สาย ขายของแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เขียนคอนเทนต์ชอบคอนเทนต์แต่ว่าคิดไม่ออกนะผมขายยังไงก็คิดออกแต่มี product มีสินค้าไปโอ้ให้ขายแต่เราคิดคอนเทนต์ไม่ได้นะครับผมหรือคิดแล้วมันไม่ว้าวคิดแล้วมันขายไม่ออกอะไรเงี้ยเดี๋ยว อี พี ที่เก้าไอ้มีต้นไม้จะ เอาประสบการณ์ในการที่ทำการตลาดออนไลน์มานะผมแล้วก็เราจะใช้ Chat จี พี ที ในการที่จะเขียนคอนเทนต์ว่าเราจะเขียนยังไงให้มันปิดการขายได้ง่ายแล้วก็พอเขาอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาว้าวแล้วก็เขาก็สามารถที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าเราได้เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ที่เก้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอสำหรับวิดีโอนี้แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแล้วก็นะครับผมก็รบกวนกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี ที่เก้านะครับผมสวัสดี